คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นายโกก็มาพร้อมกับเกม Muay Thai Champion นะของค่าย PG ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะไก่โอ๊กกลับบ้านไปเยี่ยมแม่มาวันนี้มาพร้อมกับเกมมวยไทยมาดูซิว่าคลิปแรกของวันจะปังหรือเปล่านะพกมา700กับเกมมวยไทยเดี๋ยวจะเริ่มต้น bet เท่าไหร่ดีวัด bet ยี่ไปเลยละกันนะวันนี้พกมาเยอะหน่อยไปดูซิว่าวันนี้เติมแรกจะปังไหมมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เอา กด2ทีเข้า free game เอาแล้วไงโอ้โหดวงดีจัดนะวันนี้มาดูซิว่าเข้า free game เร็วๆอย่างนี้จะแตกหรือเปล่านะกับเกม Muay Thai Champion ของเรา สำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเข้า free game แล้วถ้านักมวยมาอย่างนี้นะมันก็จะสุ่มเป็นวายล็อกให้เรานะ มันจะเปลี่ยนเป็นวายแล้วก็สุ่มล็อกตามช่องต่างๆบอกเลย ถ้าล็อกทุกช่องนี่ปังสุดนะ เรียบร้อย695 บาทเงินรางวัลก้อนโตนะมาแล้วจ้ะ มานักมวยมาเยอะๆโอ้โหไม่มาเลย มา2450 บาทนะเงินรางวัลก้อนโตมาอีกอ่ะ2หมุนสุดท้ายเต็มหรือเปล่าโอ้โหไม่เต็ม สุดท้ายและท้ายสุด มาอีก2จ้าล็อกสวยๆ โอ้โหเสียดายนะมาช้าไปหน่อยนะเพื่อนๆมาดอกสุดท้าย ได้มา630 บาทรางวัลก้อนโตนะปิดท้ายได้อย่างสวยงาม โอเค very good ได้มา 2,000 กับอีก800 บาท ฟรีเกมแรกก็ปังเลยนะมา ปั่นมาแป๊บเดียวนะเพื่อนๆนะทุนเติมแรกมา700ตอนนี้บวกมา 3,000 กว่า เดี๋ยวขออนุญาต ขยับไปที่เบ็ด30แล้วกันนะมา ไปกันต่อเอากดทีเดียวเข้าไปกันเพื่อนๆเอาเรื่องจัดนะจ๊ะวันนี้โอ้โหขยับเบ็ดเพิ่มปุ๊บเข้า free game ปั๊บนะมาเดี๋ยวไปลุ้นซิว่าไก่โอ๊กจะจบจะปิดคลิปนี้ได้ด้วย free game นี้เลยหรือเปล่านะโอ้โหอายมา4คน โอ้ย หมุนแรกมาก็เอาเรื่องเลยนะนักมวยมาอ่ะมาแถมอีกหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะ มา742 บาทกับอีก50 สตางค์นะเงินรางวัลก้อนโตนักมวยไปไหนหมด เรียบร้อย เสียดายนะมันไม่สุดนะได้มา615 บาทรางวัลก้อนโต ได้มี600 บาท โอ้โหนักมวยหลังๆนี่ไม่ออกเลยนะ607 บาทกับอีก50 สตางค์อ่ะหมุนสุดท้าย ขอเต็มเต็ม เต็มอยู่ มาอีก600ปิดท้ายนะ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆได้เงินรางวัลรวมมา 4,000 กับอีก500 บาทถ้วนนะ โอ้โหทุนเติมแรกมา700นะวันนี้ปั่นมาแป๊บเดียวนะเพื่อนบวกมา 7,000 นะเก๋ว่าพอดีกว่านะเหมือนมันเข้าฟรีเกมแล้วมันแจกไม่ค่อยหนักนะได้บวกมา100 เท่านี้ถือว่าโอเคนะจ๊ะปั่นมาแป๊บเดียวนะใช้เวลาแป๊บเดียวสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ